สบายดีค่ะพี่น้อง คือหาแนวอยู่แนวกินมาเฮ็ดสู่พี่น้องกิน ไปยามรอบกับบ่หมานค่ะพี่น้องหมานแต่บักหอยเชอรี่ ก็เลยเอามาก้อยซะเลยค่ะมื้อนี้ แต่ก็กินดูอยู่เด้อล่ะก้อยบักหอย กินดูอยู่ก็เลย ต้มไข่ใส่น้ำ มันสิต้มซื่อๆก็คือบ่คักไข่ก็ได้ มาเฮ็ดไข่ลูกเขยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเฮ็ดไข่ลูกเขยกันค่ะพี่น้อง กับก้อยบักหอย เมนูแลงเฮามื้อนี้ ไข่เฮาต้มเรียบร้อยแล้วเอาไปทอดก่อนค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงไข่ลูกเขยเฮาก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆมื้อนี้ เมนูเร่งด่วนค่ะ ก็มีบักพริกหน่วยเฮาสิเอาไปทอด หอมแดง น้ำมะขามเปียก น้ำตาลแม่หญิงบ่มีน้ำตาลปี๊บ เอาน้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลาค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะค่ะ ง่ายๆ เดี๋ยวเอาไปทอดไข่ก่อน ไข่บ่สะเด็ดน้ำ ทอดได้ส่ำนี้ก็พอแล้วค่ะ ส่ำนี้เราก็พอแล้ว ทอดหอมแดงก่อน แล้วค่อยทอดบักพริก มันบ่มีหอมหน่อย มีแต่หอมใหญ่อะ หอมใหญ่นี่ล่ะ เบิ่งออกจักหน่อย แล้วก็ใส่น้ำมัน อันนี้ไว้ถ้าโรยหน้า แบ่งออกจักหน่อย ไว้แต่ใส่น้ำ ใส่น้ำราด ไข่ลูกเขยเฮา อันนี้ไว้แต่โรยหน้ายามเฮาแล้วแล้ว กันเฮ็ดให้เด็กน้อยก็บ่ใส่บักพริกก็ได้เด็กน้อยมันกินเผ็ดบ่ได้ อันนี้เฮ็ดให้ผู้ใหญ่กิน กินแกมบักพริกทอด พอแล้วเดี๋ยวสิไหม้ ใส่น้ำตาลค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแต่ผู้มักหวานมักบ่หวานเนี่ย รสตามใจชอบ เกลือจักหน่อย ใส่น้ำมะขามเปียก บ่ใส่หลายใส่จัก ประมาณช้อนสดนี่แหละ ซิมเบิ่งก่อนถ้าบ่พอจั่งค่อยใส่อีก เอาเคี่ยวน้ำตาล ได้เหนียวได้หนืดแล้วค่ะพี่น้องเอาไข่ต้มเขามาลงมาดิ ไผสิผ่าก็ได้นะพี่น้องมันจังซึมเข้าก่อน น้ำราด ถ้าแม่หญิงบ่ผ่าใส่ทั้งหน่วยนี่แหละ เสร็จแล้วเอาบักพริกทอดเอามาโรยบัดนี้ รสชาติแซ่บแล้วค่ะพี่น้องเอาผักชีมาโรยก่อน ผักชีกะ เกือบสิเน่าคาตู้เย็นแล้วล่ะ ใส่เอากินมัน แซ่บแล้ว ได้การแล้วครับพี่น้อง เมนูจานด่วนกินสองเถา เด็กหน่อยบ่อยู่น้ำละเด็กหน่อยไปโรงเรียน ไปอยู่ห้องไปเช่าห้องอยู่โรงเรียน เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เมนูอาหารเย็นเฮามื้อนี้ มีก้อยบักหอย มีไข่ลูกเขย ผักแกล้มเฮาก็มีบักเขือกับยอดมะยมกับอีหยังนะ ใบผักอีเลิศ มาค่ะมาพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง คลิปนี้จบคลิปส่ำนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่หญิงนำนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ